เราอยู่ในท่าสำรวมนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอะไรคะ
ให้เรียบร้อย
น้องก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มานี่เลย
สองแสบจำสน
เลยไปเดิน
ไปเดินค่ะเดิน
มามีบุญมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีบ๊ายบายเลย เร็วๆว้ายดาราสาวร้องไห้ สวัสดีค่ะป้อนไหนเอ่ย เจ้าขาป้อนไหนคะ ป้อนไหน สวัสดีค่ะป้อนไหนอนุบาลอะไรเอ่ย1/2หรือ/1คะ ว้าย1/3มีด้วยเหรอยิ่ง1/3มีด้วย1ใครจะเติมบัตรไหมคะ มีไหม
แม่หนูอยากเติมบัตร
มีตังค์หรือเปล่าดูซิคุณครูดูไปให้คุณครูไก่เช็คบัตร มีตังค์ไหม น้องบัวไม่มีนะคะคุณแม่เติมออนไลน์ให้แล้วนะคะลูกนะ
ครูจะได้ขอไม่ได้
ถอดไม่ได้เหรอลูกเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวคุณครูทำให้ มีบัตรแล้วมันมีตังค์แล้วคุณผู้ปกครองเติมให้เลยนะลูกนะ
มีบัตรแล้วไปหนูเติมบัตรเอง
ค่ะเก่งมากเลย ไปเลยครบหรือยัง ครบหรือยัง
กราบนับแปดในใจนะคะ นักเรียนทุกคนกราบ อย่าได้ยินเสียง
แม่ปูเดินตาม
4
เร็วๆลูกคุณครูไปแล้วเร็วๆนู่น
7
เร็วๆเร็วๆเร็ว
8 ที่สองนะคะ
เร็วๆนั่นคุณครูไปแล้วนุ่น
2
ไปเร็วๆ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 